ามหลักทำท่างกล่าวไว้ว่าสุญจะกลับคือเป็นระยะเวลาที่ว่างเล่าจากศาสนาไม่มีอัตมีธรรมคำว่าศีลว่าธรรมว่าบาปว่าบุญนี่ไม่ปรากฏในความรู้สึกของประชาชนทั้งหลายเลยคงไม่มีความสนใจกันก็ไม่ทราบว่าศีลธรรม ยุบบาปมีคุณโทษเป็นประการใดบ้างความาเป็นระยะที่ร้อนมากที่สุดแล้วในหมายถึงดินฟ้าอากาศร้อนคือมาร้อนภายในจิตใจของสัตว์โลกที่เต็มไปด้วยนิเลดขึ้นเป็นธรรมชาติที่เผาร้อนคือเป็นธรรมชาติที่ร้อนอยู่แล้วื่อประศิสิ์ในสถานที่ใดจุดใดจุดนั้นต้องร้อนในหัวใจใดหัวใจนั้นต้องร้อนถ้าไม่มีน้ําดับ คำว่าน้าก็ได้จัดสีนทําเป็นเครื่องดับความรุ่มร้อนถายในยคือีิเละเน,นี้ยศาสนามีอยู่อย่างทุกวันนี้ถ้าไม่สนใจจะนําน้ําสีนธรรมเข้ามาช้างล้างเข้ามาดับความรุ่มร้อนอันนี้ก็ไม่วายที่จะร้อนเช่นเดียวกับศินอกา คำว่าสุญญากับในข้างโน้นกับสุญญากับของเราในระยะเวลาหรือของบุคคลเป็นบางคนนั้นมีอยู่เป็นประจำผู้ที่ไม่เคยสนใจกับสินกับธรรมกับคุณงามความดีอะไรเลยนั่นนั่น,น,นแหละคือเป็นสุญญากับผู้ที่ไม่สนใจอย่างนั้นเราอยากเข้าใจว่าเขามีเกียรติเขามีคุณงามความดีเขาเป็นคนเฉลียวฉลาดเขาคนเป็นคนมีฐานะดีเขาเป็น มนุษย์ที่มีความสงา่าราศีจงกันข้ามกันไปหมดนะคือภายในจิตใจที่ไปมีศีลธรรมเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงและเป็นน้ําดับไฟแล้วจะให้ความร่มเย็นเกิดขึ้นได้อย่างไรเพราะกิเรียดมันสังเลึกอยู่ภายในจิตใจนั้นเป็นประจําซึ่งไม่มีอะไรที่จะดับและไม่สนใจที่จะนําอะไรมาดับแล้วจะหาความสุขความสบายมาจากที่ไหน โลกรามองกันมองอย่างเฉยๆคือมองตามความคาดความหมายตามความรู้สึกของตัวเองโดยไม่ได้นําเหตุนําผลนําอัดนําทำเข้าไปเทียบเทียงหรือจับสิ่งทั้งหลายเหล่านั้นเนื่องจากว่าเราก็ไม่มีมันจึงไม่ทราบความจริงซึ่งมีอยู่เต็มหัวใจด้วยการทุกข์นนั้นแล้วตั้งแต่ความจริงทำท่านสอนอัดสอนทำแก่สรรโลกนั้นท่านสอนความจริงท่านไ,ไม่ได้สอนความปลอม แต่จิตใจเรามันชอบปลอมกับธรรมอยู่เสมอเป็นและเป็นค่าสิบต่อธรรมเป็นค่าสิบต่อตนเองอยู่เรื่อยๆเวลาจะประกอบศีลธรรมคุณงามความดีเข้าใส่ใสใจิตใส่ใจแล้วจะหาเรื่องหาราวก่ออุปรสรรคยุ่งเหยิงวุ่นวายให้ขัดข้องต่อการประกอบความดีกลายเป็นมารสังหารตนเองโดยไม่รู้สึกโดยที่เราก็คิดว่าเป็นทางออกของเราอย่างดีน,นี่ก็คืแอแี่ขงไฟที่จะทําความรุนรนให้แก่เรา แน่นเหมือนกันเพราะฉะนั้นคำว่าสุญญากาศอันเป็นเรื่องใหญ่นั้นจึงมาเป็นได้กับเรื่องย่อยๆในบรรดาเราทั้งหลายที่แม้จะนับถือพรทธาศาสนาอยู่ก็าตามระยะใดที่ห่างเหินจากศืลจากธรรมจากการประกอบุณงานความดีเฉพาะอย่างยิ่งคือการอบรมจิตใจให้มีความสงบร่มเย็นระยะนั้นมันก็เป็นสุญญากาศได้ระยะใดที่เป็นสุญญากาศภายในาจิตใจระยะนั้นใจจะร้อน ความร้อนนั้นจะไม่เป็นสุญญากาศมันจะร้อนของมันเรื่อยๆคาว่าสุญญากาศคือว่างเปล่าจากเหตุจากผลจากคําว่าอักวะธรรมคําคว่าบาปว่าบุญไม่ไลึกพอที่จะหาทางแก้ไขและส่งเสริมเลยท่านเรียกว่าสุญญากาศภายในจิตใจของสว์โลกแต่เมื่อสุญญากาศเข้าสู่จิตใจใดเนี้ยจะมีศาสนาอยู่โดยที่ตนก็ปฏิญ,ญาณตนว่านับถือศาสนาก็ตาม แต่ขณะที่มันมีศาสนามันมีเหตุมีผลเป็นเครื่องยับยั้งชั่งตวงตนเองทดสอบตนเองว่าผิดหรือถูกประการใดมัง้งประการใดบ้างนั้นระยะนั้นเป็นความรุ่มร้อนของจิตไม่ใช่น้อยเหมือนกันนี่เรียกว่าสุญญากัดนี่เราเทียบเข้ามาให้ทราบเึงเรื่องสุญญากับตามหลักธรรมท่านกล่าวไว้พอเลยจากนั้นแล้วก็มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ เมื่อปรัรูแล้วก็ทางสอนทำแต่โลกโลกก็เริ่มรู้สีรู้ธรรมแล้วกลับตัวเป็นคนดีและมีความร่มย็นไปเดิมดับเพราะอำนาจแห่งสีธรรมเป็นน้ําสาหรับดับไฟที่เหลสอกัญหาอสวะซึ่งเป็นความรุ่มร้อนโดยหลักธรรมชาติของมันมันกล่าวไว้อย่างนั้นนี่เราย่นเข้ามาคือโอปัญญายิโกน้องเข้ามาสู่ตัวของเรา ในวันหนึ่งคืนหนึ่งเดือนหนึ่งปีหนึ่งตั้งแต่วันเกิดมานี้กี่วันกี่คืนกี่ปีกี่เดือนกี่ชั่วโมงกี่นาทีระยะใดบ้างในช่วงที่เกิดมาจนกระทั่งถึงวันนี้ซึ่งเป็นสุญญากาศภายในตัวของเราในระยะใดบ้างที่มีศาสนาประจําใจแต่พอย่างยิ่งในขณะที่นั่งภาวนามันก็เป็นสุญญากาศได้อีกนั่งภาวนาพุทโธพุทโธเสียเดียวเผลอไปโดดลงนรกแล้วอื ยุ่งกับเรื่องนั่นจุ่มกับเรื่องนี้วุ่นวายกับอารมณ์นั่นวุ่นวายกับอารมณ์นี้นั่นแหละมันเป็นสูนยกลางแล้วโดยที่เราไม่รู้เมื่อท่านที่เรากันว่าเรานั่งภาวนาแล้วมันนั่งวนนั่งวุ่นนี่เป็นนั่งสูนย์กลางเพื่อให้เข้าใจในเรื่องเหล่านี้และเพื่อให้ทันกับปัญญาของกิเลสกับความรุ่มหลงนี่ก็เป็นกิลเลสประเภทหนึ่ง จึงต้องตั้งสติสตังตั้งท่าตั้งทางพินิจพิจนารณามีเจตนามุ่งตรงหน้าที่การงานของตนในขณะที่ทำอย่าให้ความข้งเถือเหล่านั้นเข้ามาแบ่งสันปันส่วนเอาไปกินแล้วไปกินที่จนหมดนั่งทั้งเวลาไม่ปรากฏเป็นผลอะไรขึ้นมาปล่อยให้ต,กหตะกิเลสให้ตะสุญตะกลับเอาไปกินทั้งหมดนี่มีอะไรเหลือพอออกมาเฮ้ยนั่งของน้ําไม่ได้เรื่องเหี๋ยวน้าอะไรเลยวันนี้ สิ่งที่ได้เลื่องในพูดและเรื่องอะไรในเรื่องยุ่งเรื่องวุ่นวายอย่างนี้เรื่องไปตกนรกทั้งเป็นอยู่ที่ไหนบ้าง,างนั่นในพูดแล้วเราจะมาทวงเอานี่เอาสินจากอาัจจากทำเหมือนศาสนาเป็นนี่สินของคนเราเป็นเจ้านี้ศาสนาทวงอัดทวงทำเป็นเจ้าหนี้ของอัดของทำทวงเอากขท่านมันก็ไม่ได้สิเพราะเราทําเหตุไม่ดีกับตัวเอง นั่งภาวนาตั้งนมนาน,นาไม่ให้เกิดผลเกิดประโยชน์อะไรหรอกว่าสนาน้อยเรานน่ว่ะถุยเฉยดีกว่าเหัวอีแล้วน่ะหลอกไปเรื่อยๆนะแต่นั่งภาวนาอยู่นะั้นมันยังเห็นได้เรื่องสิ่งที่ต้องการมันมันไม่ได้เพราะอะไรเป็นเจตนาอันหนึ่งเพียงเท่านั้นที่ว่าต้องการจะทาภาวนาแต่เจตนาที่แสงขึ้นมาและเพิ่มพูนขึ้นโดยลําดับระดับจนกระทั่งถุกชุดลากจิตไป,ส,ไปสู่ที่ไหนไหนไม่รู้ไม่มี ไม่มีศีมีธรรมอยู่ประจําขณะจิตนั้นๆเลยไปตกนรกทั้งเป็นที่ไหนไม่รู้นั่นเราไม่คิดเราไม่เอามาบวกมาลบไม่เอามาเทียบเทียงดูมาทดสอบดูพอทราบเหตุผลดีชั่วของของเราที่แสดงตัวไปเองทําขึ้นใหม่เราจริงไม่ทราบแล้วก็ไปทวงเอานี่เอาสิานจากอัดจากทำมาทําแล้วไม่เกิดประโยชน์ไม่เกิดความสุขความสบายไม่เกิดความสงบ พอเราไม่หาความสงบหาแต่ความวุ่นผลนก็ได้แต่ความทุกข์ความวุ่นนะเนี่ยเพื่อความจริงตามหลักธรรมที่ท่านสอนไม่โดยถูกต้องท่านเนรสอนของปลอมอันใดที่มีอยู่ภายในจิตใจของเราท่านสอนให้เข้าใจให้รู้ดังที่กล่าวมาเหล่านี้มีอยู่กับจิตใจของทุกคนที่เรียกว่าสุญญากาศสุญญากาศเนะ่ว่างเปล่าจาก อาจจากทำทั้งๆท,ท,ที่นั่งภาวน,นาอยู่คิดเถอไปไหนก้อยไปเ,เรื่อ,อยเืแต่ว่านั่งภาวน,นาผม,มก็ไม่ปรากฏถ้ามีสติสตางกําหนดดูอยู่นั้นสมมติว่ากําหนดลมหายใจตั้งหน้าตั้งตาจะให้รู้เฉพาะลมหายใจไม่ยุ่งกับอะไรความอยากมันเป็นเครื่องผลักดันออกมาให้คิดให้ปรุงมันอยากอยู่ตลอดเวลาให้ทราบว่าความอยากนี้เป็นภัยต่อความสงบ เพราะมันจะผลักดันจิตใจให้คิดปรุงในเรื่องต่างๆตามมิสัยที่เคยเป็นมาพยายามทห้งเห็นภัยในจุดนี้แลว้วบังคับไว้ไมให้มันคิดในแง่ที่เราไม่ต้องการแต่คิดเราต้องการจะรู้ในสิ่งใดให้กําหนดจิตใจไว้โดยดีเพื่อรู้สิ่งนั้นเช่นรู้อนาปานสติคือลมหายใจเขา้เขาออกก็ให้รู้อยู่ด้วยสตินี่เราเราทดลองดูพระพุทธเจ้าจะหลอกคนโกหกคนยิงเหรือหากว่าเป็นนักโกหกคนทาไมพระพุทธเจ้าต้ตรจะรู้ด้วยทมของจริงถ้าไม่ทําจริงจะรู้ทมของจริงได้อย่างไร เรารู้ตามความจริงแล้วจะมากโกหกโลคได้ยังไงมันเข้ากันไม่ได้เหตุผลไม่มีท่านทาจริงรู้จริงเห็นจริงสอนจริงแต่ผู้ที่ตรามก็คือเราผู้รับอวัยจากท่านมาทำมาขยี้ขยำแหลกเล้วไปหมดทั้งทั้งที่เราวันเรานับถือศาสนาเช่อเชิดคูศาสนาแต่เราทาลายศาสนาซึ่งมีอยู่ภายในตัวของเราและทําลายตัวของเราโดยไม่รู้สุดตัวเพราะความเผลอความไม่รอบครอบในตัวของเรานั่นแหละเป็นค่าสุดต่อเราดังนั้นเพื่อให้ได้ผลเท่าที่ควร หรือให้ได้กวดยิ่งยิ่งขึ้นไปจึงควรคำนึงถึงเหตุที่ตนทำคอยจดจ้องมองดูจุดที่ทำอยากให้เถอถผงจะกำหนดพุทโธก็ให้เป็นพุทโธจริงๆให้รู้อยู่กับพุทโธเท่านั้นเราไม่ต้องการสวรรค์วิมานที่ไหนแหละนอกจากคำว่าพุทโธให้กลมกลืนกับความรู้มีสติกำกับงานอยู่เท่านั้นเราจะเห็นความสงบที่เคยได้ยินแต่ชื่อก็จะมาปรากฏที่ตัวของเรา ความความเย็นความสบายความเป็นสุขที่เกิดขึ้นเพราะจิตใจสงบก็จะเห็นภายในตัวของเราเราจะเป็นผู้รู้เราจะเป็นผู้เห็นเราจะเป็นผู้รับผลอันนี้เพราะเราเป็นผู้ทําเองด้วยเจตนาที่ถูกต้องตามหลักธรรมจะไม่เป็นอย่างอื่นคาถนาเคยสอนโลกมาอย่างนี้ถ้าผู้ปฏิบัติอย่างที่ว่าตามหลักธรรมที่ท่านสอนนี้แล้วจะไม่เป็นอื่นต้องอย่างเข้าถึงความสงบเป็นอย่างน้อย แล้วจะสงบขึ้นไปเรื่อยๆโทษที่เคยพุ่งลุ่มพานาจิตใจก็จะเห็นกันรู้กันเพราะอยู่กับใจคุณค่าที่เกิดขึ้นจากใจเพราะการชำระการฝึกการทรมานป่าปราทพิเดชออกได้มากน้อยก็จะปรากฏที่ภายในใจของเราเองเราจะเป็นผู้เห็นเองรู้เองโดยไม่ต้องฟังข่าวของใ,ใครทั้งนั้นเราเป็นตัวจริงเราเป็นตัวข่าวเราเป็นตัวรู้เราเป็นผู้รับภาพเราเป็นผู้เสวยผลเกิดขึ้นจากการกระทําของเรา เราจะทราบด้วยกันเรื่องภาวนาไม่ใช่เรื่องเล็กน้อยเป็นงานที่อัศจรรย์มากมายกายกองในผลที่เกิดขึ้นจากงานนี้พระพุทธเจ้าจะเป็นผู้ลือโลกดูสงสารก็เพราะการกระทำภาวนาทรงกำหนดอนาตานะติตามหลักท่านกล่าวว่าอย่างนี้แต่ก่านพขกอพระกาหาร โดยมุ่งหวังความตรัสรู้จากการอดพัะพยาหารเท่านั้นไม่สวยคือไม่ได้พิจารณาทางใจซึ่งเป็นความถูกต้องประกอบกันเลยจึงไม่มีทางสําเร็จได้เมื่อย้อนพระไทยหวนกลับไปถึงเรื่องตั้งแต่ข้าตรงถ้ายาวอยู่โน่นว่าได้เจริญอนาปานสติจิตใจมีความสงบจึงได้นาเรื่องนั้นเข้ามาพิจารณาอนาปานสติเพราจิต มีความสงบสงบโดยละเอียดละออลงไปโดยลําดับก็ทรงมีทางที่จะพิจารณาไตรตรองโดยทางสติปัญญายกปฏิจจสมุปบาทขึ้นมาอวิชาปัิยาสร้างข้าระเป็นต้นที่มีอยู่ในพระการมีอยู่ในพระจิตนั้นด้วยกันก็ทรงไต่ตรองตามเหตุตามผลตามความตัดความจริงที่มีอยู่ด้วยพระปัญญาตีทาสามารถรงฉลาดรู้ขึ้นมา ในปัจฉิมยามโดยอวิชาปัญญาที่ครูมนุษย์ครูสัตว์ทั้งหลายให้ท่องเกี่ยวอยู่ในวัฏฏวนเหมือนกับคนหูหนวกสัตว์หูหนวกตามบอดมาตั้งกับตั้งการพระอ,องค์ได้สลัดปัดทิ้งหมดความบอดความถ่วงเหล่านี้ปรากฏในพระทยว่าอาสวัคยายานได้สิ้นแล้วจากอาสวะเพื่องมุ่นมนต์อนตการทั้งหลายนอกจากนั้นยังจตุปาร,รยานอีก ยู้ความเกิดความดับของตัดของพระองค์ยาไหนๆก็ทรงภาพไปหมดโดยตลอดตัวถึงนั่นท่านทําท่านทําจริงของท่านอย่างนั้นแล้วมันนาสิ่งที่ทรงทําแล้วทรงเห็นแล้วทั้งเหตุทั้งผลนั่นเองมาสั่งสอนโลกเพื่อเป็นความถูกต้องแม่นยำไม่มีโอวาทของใครๆหรือคําสอนใครที่จะถูกต้องแม่นยายิ่งกว่าพระพุทธเจ้าเอกนณามาจริงก็คือ ถ้าอวา่าทำหนึสอนพระพุทธเจ้าไม่มีสองะพระยานความอย่างทราบในเหตุการณ์ต่างๆไม่มีสองทรงรู้ทรงเห็นทรงรับสั่งออกมาอย่างไรต้องเป็นไปตามความจริงนั้นโดยไม่เป็นอย่างอื่นได้เลยเน<ม>ี่ยเอกนามาติแปลว่าหนึ่งไม่มีสองและพระพุทธเจ้าที่ตรัสรู้เป็นมาแต่ละองค์แต่ละพระองค์พระองค์นั้นไม่ไม่ตรัสรู้ซ้ํากันมีแต่พระองค์เดียวเท่านั้นแต่ละครั้งละครั้ง มีอันหนึ่งเรียกว่าเอกานามาจินมีพระพุทธเจ้าครั้งละพระองค์เท่านั้นหาที่ย้นเข้ามาหาเราขี้กามาท่งนี้เป็นได้ทั้งเราทั้งพระพุทธเจ้าเป็นแต่เพียงว่ากว้างแค่ต่างกันสําหรับหลักฐานแห่งความจริงนั่นเหมือนกันปิตุปาตยานความรู้ความเกิดความดับรู้ที่ไหนถ้าไม่รู้สังขารที่เกิดขึ้นดับไปทั้งดีทั้งชั่วยอยู่ภายในจิตใจนี้เอาตรงนี้น นี่คือปัญญาที่จะทราบตัวนี้แหละตัวที่ปรุงแต่งนี้เองตัวที่จะไปหยิบนั่นหยิบนี่คว้านั่นคว้านี่ปรุงแต่งเรื่องพบเรื่องขาดเรื่องกิ้เลอดตัณหาอาสวะก็คือตัวนี้นี่ปัญญาพิจารณาเช่นนี้อาสวะขมับเรื่องกีเลสดรู้ทันที่ตรงไหนมันก็ดับไปดับไปของมันตรงนั้น จนกลายเป็นอาสวะข้ายานความรู้แจ้งในงคมสิ้นอาสวะกิเลสทั้งหลายโดยสิ้นเชิงหรือตลอดทั่วถึงนี่นว่าไงเราอยู่ในกับไหนเวลานี้เราต้องทดสอบเราทัากับหรือเป็นศูนย์จกับััากับก็ว่ากับที่จะเลยเจริญในการประกอบความภาคเพียรในความมีสาระภายในตัวเองในวันหนึ่งหนึ่งสร้างสาระทำขึ้นภายในใจิตใจ เป็นทัศกับเป็นขณะเป็นเวลาเป็นการที่จเจริญรุ่งเรืองอยู่ทุกะยะนั่งสมาธิภาวนาก็เป็นสมาธิภาวนาไม่เป็นหัวต่อโดยมีสติสต,สตา,างค์ข้้งๆทิดไม่หลับแต่มันก็หลับด,ด้วยเพราะไม่มีสติคิดพุ้งสัานวนวายฝันดิบไปเรื่อยๆฝันดิบฝันดสดไปเรื่อยๆเรื่องนั้นเรื่องนี้ต่อไปถึงลูกถึ้งล้านถึงบ้านถึงเดือนถึงกิตกา้าที่อะไรเมืองนอกเมืองนาที่ไหนลนะไปหมด เอออดีตอนาคตยุ่งกันหมดนั่นเป็นอะไรไดูถ้ามมีสติเป็นอย่างนั้นท้ให้สติแล้วมันจะไม่ไปเราบังคับเวลานี้เราต้องการที่จะทําหน้าที่นี้อย่างเดียวให้เป็นธาตกับะมันเป็นสูญยากับนนเป็นสูญยากรบนันที่กลับไปแล้วนั้นนำไฟมาเผาจะของเป็นสูญยากับไม่มีศาสนาแสงเลยขนาดนั้นคือไม่มีสติสตัง ห้มีปัญญาตามรักษาเลยปล่อยตั้งแต่กิเลสให้กิเลสถูกลากจุดไปโดยเจ้าของไม่รู้สึกกว่าจะรู้สึกเขาปล่อยแล้วถึงรู้ตัวเวลาเขาถูกาลากมันสันสดแล้วเขาเขาปล่อยแล้วคืจะมาลู้ตัวกูตายมันคิดอะไรเรื่องลวอะไรก็ยังดีอยู่ที่กูตายมันคิดไปอะไรอไอ้ที่ไม่ทราบเลยที่ พอวกกลับคุณมาเนี่ยมันยังไงว่านั่งทำมานภาวนาตั้งเป็นเวลาตั้งหลายนาทีหรือเป็นชั่วโมงทั้งหมไม่เห็นได้เรื่องอะไรฮะมันนั่งอะไรในเรื่องเนี่ยนอนถ้าดีกว่าล้มไปแล้วมันมันจะไปดีกว่าเขาบอกอย่างมันดีหมอนตอนนั้นอืมไปดีกว่าก็ไปดีที่หมอนไงมันไม่เกิดผลเกิดประโยชน์คล้ายๆเขาคนนอนได้นอนอย่างนั้นถ้าดีกว่ามันพ้นคุกไปกันเรื่องกันทั้งนั้นแหละแต่มันดีกว่าภาวนา หมอนดีกว่าภาวนามันก็บ้นถูกไปได้หมดแต่น,นี้มันไม่ดีกว่ามันเป็นเรื่องกิเลสหลอกเรากล่อมเราให้หลับว่าเป็นของดีกว่าคือดีกว่าภาวนาเนอะกิเลสมันต้องแทรกทำเสมอพวกนี้พวกอออกอบวนพวกยุ่ยแย่พวกทําลายหาทําลายอยู่ทุกแห่งทุกมุมทุกการทุกเวลาทุกอียาบทก็คือเรื่องของกิเลสนะพระพุทธเจ้าท,าท่านจึงสอนให้แก้ให้ปราบกิเลส พวกแทรกซึมมันอยู่ภายในจิตใจด้วยสติปัญญามีความเพียรเป็นเครื่องหนุนหลังความอดความทนให้พยายามเราทําหน้าที่การงานอันเป็นสาระประโยชน์สําคัญเพื่อเราถ้าเป็นพัฒ,พฒกับพัฒนบุคคลที่ภายในจิตใจจึงต้องอาศัยความขย,ยนันหมั่นเพียรงานทุกด้านที่เป็นผลเป็นประโยชน์เราจะสระ้างวัสดุมาปิดขวางไม่ให้ทํางาน,นนั้นๆ จิตถ้าสงบมันก็สบายทำไมสงบไม่ว่าแต่การไหนจนกระทั่งวันตายก็หาความสบายไม่ได้เพราะจิตวุ่นอยู่จิตจะหาความสบายที่ไหนทำคมเข้าใจไว้ว่าศุญญ์ลกับอยู่ที่นี่ทัาษะกับก็อยู่ในผู้มีความเพียรมีสติมีปัญญาเป็นเรื่องรักษาตัว สุญญากาศก็คือปล่อยตามเรื่องตามลาตามอารมณ์ตามบุญตามกรรมไม่ใชาบุญที่ไหนกรรมที่ไหนปล่อ,อยเรื่อยไปความปล่อยเรื่อยไปนั่นก็คือความผูกมัดตนเองโดยมีรู้สึกแล้วจนก่อจนหนึ่งเจอแต่สิ่งที่ไม่พึงปรารถนาความทุกข์ใครปรารถนาเราในโลกนี้แต่ทําไมเจอกันทั่วโลกดินแดนนี่ก็เพราะเรื่องปล่อยตามบุญตามกรรมมันเองเพราะมันไม่มีเหตุผลการปล่อยอย่างนั้น ถ้าปล่อยที่เลดบางที่เลสด้วยสติปัญญานั้นมีเหตุมีผลพระพุทธเจ้าท่านปล่อยอย่างนั้นรู้เหตุรู้ผลทุกสิ่งทุกอย่างแล้วปล่อยไปตามลาดับลานาปล่อยโดยลําดับจนกระทั่งปล่อยโดยสิ้นเชิงสุดท้ายก็คือแปล่อยที่เลสหมดเหืือแต่พระทัยที่บริสุทธิ์พระพุทธเจ้าท่านสอนให้ปล่อยพวกเรามีแต่เกี่ยวยึดเที่ยวถือเที่ยวแบกจะหามหนักเท่าไรก็อย่างมากก็บนเอาแล้วก็ไม่ไวายที่จะแบกจะหามแล้ว หามาเพิ่มเติมไม่เรื่อยไม่ว่าหน่งว่าน้อยเท่าแก่ทลาเป็นตัวขยันที่สุดก็คือการแบกบการหามอารมณ์ค,ความคิดความปรุงต่างๆไม่ได้คิดถึงคำแม้คิดคำหนึ่งถึงวัยถึงปีถึงเดือนถึงอายุสังขารจะฟ้องเลยขยันที่สุดก็คือเรื่องแบกบเรื่องหามกองทุกแบบสัญญาอารมณ์การพูดเช่นนี้ก็เพื่อให้เราระลึกตัวของเราให้เรารู้ ว่าเราเคยเป็นอย่างนี้มานานเท่าไหร่แล้วยังจะฝืนให้เป็นอย่างนี้อยู่ยเหรอผลท,ที่เป็นมาเพราะการทําอย่างนี้เป็นอย่างไรเราก็ทราบตัวอเราเองแล้วเวลานี้เราจะแก้ไขตัวของเราอย่างไรถึงจะให้เบาบางลงไปบ้างพอได้มีความผ่อนคลายทางจิตใจได้รับความสะดวกกายสมาใจแล้วที่เราท่านทั้งหลายได้อุตส่าห์มานี้ก่อนนัว่าเป็นบุญเป็นกุศลอย่างดีเป็นเจตนาที่ดีที่สุด คืมาบำเพ็ญน,นี่คือว่ามหาสาระคุสาระประโยชน์ทัาน,นจึงปรินาบำเพ็ญพิจาวนาให้เหมาะสมกับการเวลาที่มานั่งสมาธิภาวนาดูตัวของเราตัวของเราเป็นยังไงถึงต้องดูถ้าเป็นคนไข้ก็ต้องหมอเป็นผู้ตรวจผู้รักษา แล้วจิตมันเป็นโรคเป็นโรคอะไรใครจะเป็นหมอเป็นผู้ตรวจผู้รักษาเนี่ยน่สำคัญโรคของจิตคือเรื่องของกิเลสยาก็คือธรรมหมอก็ได้จากครูแจกอาจารย์ในตำหนักตำราท่านสอนเอาไว้นำมาประพฤติปฏ,ปฏิบัติกำจัดโรคเชื่อโรคอันสำคัญที่มันตังอยู่ภายในจิตใจนี้อย่างจงมิดตรถอนด้วยความภาพเพียงยาลดลนะคอยห,หลัง ความหวังที่ปรารถนาด้วยกันนั้นจะพุ่งสาเร็จไปโดยลําดับลาดับเพาะอย่างยิ่งคือการพิจารณาเรื่องถากเรื่องขันเรื่องความเป็นความตายในสกุลกายของเรานี้เป็นสิ่งสาคัญมากยิ่งกว่าเราจะไปคิดถึงเรื่องอื่นเรื่องความตายติดแน่จะกับตัวของเราทุกคนความเจ็บความทุกข์ความลำบากในร่างกายและจิตใจก็ติดแน่จะกับกายกับใจของเราเราไม่ได้ปล่อยไม่ได้วางนอนอยู่มันกระททกเราอยู่นั่นแหละ ืนั่งอยู่กระทับอยู่ยิรยาบททั้งสี่มีแต่เรื่องความแก่ความเจ็บความตายทับเราอยู่ทั้งนั้นความทุกข์ความลําบากทับเราอยู่ทั้งนั้นเราจะหาอุบายวิธีไหนเพื่อจะให้รู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ในสิ่งที่ควรจะรู้ทัทนแล้วเพื่อจะถอดถอนสิ่งที่ควรถอดถอนด้วยอุบายวิธีใดบ้างนี่รียกว่าเรียนตัวของเราให้รู้เรื่องตัวของเราสิ่งที่เกี่ยวข้องกับเรามีอะไรบ้าง ให้รูกให้เข้าใจสมกับศาสนาซึ่งออกมาจากท่านผู้ฉลา,าดแหลมคมมาสอนเราซึ่งเป็นพุทธบริษัทเพื่อความฉลา,าดแหลมคมให้ทนันกมายาแห่งความโง่ของตนมที่มีอยู่ภายในตนความโง่คือทิทเลตทานรียกว่าความโง่แต่ว่าเราว่าทิเลศมันโง่นะความจริงทิเลศมันฉลา,าดที่สุดฮะที่เราถูกกล่อมมาเรื่อยมีแต่ความฉลา,าดแหลมคมของทิเลศทั้งนั้นเรานะว่า กิเลสมันโง่ได้ไอผูนะ้ที่เชื่อกิเลสนั่นแหละคือผู้โง่ว่าอย่างนี้ถูกต้องเลยแล้วใครละเชื่อกิเลสโดยลําดับดรงๆแล้วมีใครบ้างก็พวกเราพวกสัตว์โลกนี่เองเป็นผู้โง่เพราะเชื่อกิเลสกล่อมเมื่อไรก็หลับเมื่อนั้นเคลิมเมื่อนั้นลับไปเมื่อนั้นไม่เคยตื่นเมื่อตื่นตัวไม่เคยเห็นภัยแห่งความกล่อมของมันอืก็คือพวกเรามีพระพุทธเจ้าและพระสาวกท่านเป็นผู้รู้สุด ถ้าองค์แล้รู้สึกตัวให้นำทำเข้าไปหรือถอนตนออกจากไฟทั้งหลายเหล่านี้เสียได้แล้วนำทำเหล่านั้นมาสั่งสอนพวกเราประกาศทั้งคุณทั้งโทษประกาศทั้งทั้งโทษทั้งคุณก็คือโทษได้แก่พิเรศวะได้แก่ความรุ่งหลงลตามกิเลสปัญหาสภาวะคุณก็คือได้แก่สติปัญญาศรัทธาความเพียรที่จะรื้อถอนสิ่งเหล่าน,นี้ออกจาก จิตใจของตนกายเป็นผู้ฉลาดแหลมคมขึ้นมาหลุดพ้นออกจากแอบที่มันกดท่วงยึดกดยว่บนคอแไลเจับหัวใจของเราโดยลําดับลำดับจนกายเป็นอิสระขึ้นมาได้นำพระพุทธเจ้าและสาวกท่านม,มีหมดพระพุทธเจ้าท่านหมดหมดสิ่งกดท่วงทั้งหลายอะไรกดท่วงยึดอะไรหลงอะไรอันนั้นแหละกดท่วงความยึดความถือตัว ของตัวเองนั่นแหละมันมากดท่วงตัวเองะยึดภูเขาทั้งลูกภูเขาไม่มากดท่วงเราแต่ความยึดนั้นภูเขาทั้งลูกนั่นแหละมันมากดท่วงเรานีา่ยึดอะไรหลงอะไรความยึดความหลงอันนั่นแหละมันมากดมาท่วงมาบีบบังคับจิตใจของเราสิ่งนั้นที่เราไปยึดไปถือมันไม่ได้มาเห็นเงินทองเข้าของตึกรามบ้านช่องที่ไร่ที่นาที่ไหนก็ตามมันก็อยู่ตามเรื่องของมัน มันไม่ถือว่ามันเป็นท่าสุดหรือเป็นคุณเป็นโทษแก่ผู้ใดแต่ผู้ที่ไปหลงไปยึดไปถือสิ่งเหล่านั้นนั่นแหละนั่นกลับมาทับตัวเองจึงต้องแก้ตัวนี้ด้วยสติด้วยสัญญาของเราการภาวนาก็คื่อให้รู้เรื่องความคนองของใจที่คิดไม่เข้าเรื่องเข้าราวเหล่านี้เนี่ยั่งสมทุกให้แก่ตนเองมากเท่าไหร่ยังไม่เคยเห็นโทษของมัน เมื่อได้เรียนทางด้านภาวนานแล้วเริ่มจะทราบไปโดยลแบบําดแบบับลำดับย่นเข้ามาถึงเรืองขาดหนึ่งขันอันเป็งสมัดสําคัญข,ของเราได้แก่ร่างกายอ่ายนเข้ามาตรงนี้ร่างกายทุกส่วนนี้มันก็จะต้องสลายภายในวันหนึ่งทุกวันนี้มันก็เริ่มขม้ามาอยู่แล้วตลอดมาเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆความเปลี่ยนแปลงของธาตุขันแต่และชิ้นอันนี้มันตามความทุกข์ร้อนให้แก่เรามากน้อยเพียงไร ้ามันออกอย่างเปิดเผยก็ทราบท่านว่ามีมันเจ็บตรงนั้นปวดตรงนี้ผิบเจ็บท้องปวด,ดหัวเป็นต้นถ้าไม่แสดงอย่างเปิดเผยก็เป็นอยู่ลับๆเราไม่ทราบเรื่องธาตุเรื่องขันเปลี่งนเวทนากับความทุกข์คือทุกขเวทนาดีดอยู่ทั้งนั้นแหละยืนเดินนั่งน,อ,งนอนก็บีบบังคับอยู่นั้นพิจารณาตรงนี้ให้รู้ตรงนี้รู้นี้แล้ว ถึงอันนี้จะอยู่กับเราก็ตามก็ไม่กดท่วงเราได้เพราะความยึดของเราไม่มีเนื่องจากเรารู้เท่าทันกับสิ่งเหล่านี้ปล่อยวางไว้ตามเป็นจริงที่เส้นเดียวกับสภาวธรรมาทั้งหลายใจก็สมายอยู่ในท่ามกลางแห่งธาตุแงขันก็ไม่หลงธาตุขันธาตุขันก็ไม่มาทับผมเราได้เราก็เป็นอิสระอิปานจิตใจนี่คือผู้ฉลาดทรองขันผู้ฉลาดร,รักษาขันขันไม่ ไม่สามารถจะมาเป็นภัยต่อเราได้เพราะเรามีปัญญามีความจเจียาฉลาดทันของมันมีท่านนักราชญ์ทันว่าน,นี่คือความฉลาดฉลาดแก้ตัวท่านว่าพ้นไปได้นั่นแหละเป็นความฉลาดของนักศาชญ์ทั้งหลายมีพระพุทธเจ้าเป็นต้นความฉลาดนอกนั้นพาให้เจาของตรงใช่ไหมพระพุทธเจ้าจึงไม่สมเฉยว่านั่นเป็นความฉลาดอย่างแท้จริง ความฉลาดใดที่เป็นไปเพื่อความสุขความจเจริญจากตนและส่วนรวมนั่นแหละคือเป็นความฉลาดแท้แต่เพราะอย่างยิ่งความฉลาดเอาตัวรอดนี่เป็นสําคัญตัวรอดได้ก่อนแล้วก็นําผู้อื่นให้รอดค้นไปได้โดยลําดับลำดับนี่คือแบบความฉลาดการแสดงธรรมก่อนใมขต้นตอดขอยุติออยธรรน